เอาละครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน อะไรนะลืม Minecraft 1.21.8 นะครับ part ที่ 9ไหมรู้สึกว่า part ที่ 9นะครับผมวันนี้มาอยู่หน้าเมนูบ้างนะครับ อยู่แต่ในเกม ไม่ผมไม่แน่ใจว่ายังกระตุกอยู่หรือเปล่านะเพราะว่า ลอง reset มันแล้วนะครับผม ถ้ากระตุกอีกก็คลิปหน้าจะไม่ได้เปิดใหม่นะ รอแก้จริงๆครับ ก็ให้บอกด้วยว่าเราจะสำรวจ นะครับ เกมก็เปิด ไม่ได้เลย ไม่ FPS มัน เลย ไม่เดี๋ยว ฝั่งนู้นเห็นใช่ไหม ผมเห็น มีดีเลย์นะ เนี่ยมีกระตุกครับฟังเสียงดู นี่ ผมได้เพชร เนี่ยผมไม่รู้มันเป็นเพราะสายอะไร สมมติ เนี่ยมัน ขึ้นก่อนขึ้นมันเป็นอะไร โอเคลาพิส เดี๋ยวขอขุดแร่ตรงนี้ก่อน ต้องการเพชรอีกสัก 2-3 เม็ด ดีไหม อุ้ย แววไม่ดีนะผมว่าตรงนั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบน ขึ้นตรงไหนแล้ววะอ๋อ ไม่มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเดินไปสอง ไม่มีอ่ะ มีรางด้วยนะครับขุดไป รางนี่สำคัญนะมันจะได้เอาไว้ใช้ฟรีอย่างน้อยไม่ต้องเปลืองเหล็กอ่ะ เยอะขนาดนั้นอย่างน้อย มาวันนี้เราจะมาสำรวจทาง ตรงนี้นะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะที่ผมจะปิดทางขวาก่อนนะครับสำรวจทางซ้ายก่อน ถ้าเจอไม้อย่างนี้แนะนำให้ขุดนะครับผม ผมว่ามีหลงอ่ะ หลงนี่แต่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมต้องทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะเนี่ย ไม่งั้นเอารางรถไฟมาทำไว้อย่างนี้ก่อน นี่เหมือนไม่มี มองในแง่ดีนะครับเราก็ได้ มาใช้เพิ่มนะ เพื่อ ทำเพื่ออะไร วันนี้ไม่พ้นสายตาหรอก โอเคตรงนี้ตัดเรียบร้อยนะครับ ผมว่านะ ทางไหนที่เราไปแล้วผมว่าเดี๋ยวเราจะ เอามาบล็อกทางไว้เลยอ่ะ น่าจะดีกว่านะครับผม มาทางนี้เราไปแล้วเราก็ปิดนะครับผม ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เข้าสู่วันที่13แล้วนะครับผมในเกมเนาะ ซึ่ง ในชีวิตจริงก็วันนี้วันที่2นะครับผมที่คลิปเนาะ2 กันยายนก็ ก็ปล่อยของยาว ไม่ปล่อยพรุ่งนี้หรอก จริงครับ มันไม่มีอะไรเลย ตรงมอนสเตอร์ก็ไม่มีนะครับ อ๋อใช่ เดี๋ยวมันมีด้านบนไง มีให้สำรวจต่อ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่มีแล้ว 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 อันนี้ไม่มี ของแท้ จะไม่วะ จะไม่กันน่ะ เราเสร็จไปแล้วหนึ่งทางนะครับผม แบบไม่มีอะไรเลยนะ ส่วนทางนี้นะครับผมมีแววนะ มีขึ้นบันได ใช่ มีตรงผม เชี่ยแอบหลอนเหมือนกันนะ เฮ้ย เนี่ย ดีเลย ได้อาหารฟรีว่ะ เรดสโตนก็เก็บแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้ว เอานี้ด้วย ผมว่าอย่าพึ่งเลย อันนี้ด้วย โอ้ย ทางเบอร์เริ่มเลย จะบอกให้เชื่อมกัน อ๋อ ก็คือสองชั้น ทุย สองทางเชื่อมกันนะครับผม แล้วก็ไปต่อตรงนี้อีก มันไม่น่ามีอะไรนะผมว่า มันไม่มีอะไรเลยนะครับทางนี้ ส่วนทางลาวาผมไม่ไปดีกว่านะครับ ส่วนรางรถไฟก็เก็บให้ครบ1ชุดอะแค่นั้นพอ EP หน้าผมว่าเราจะสต็อปแล้วนะ ลงแล้วนะ พักก่อนเถอะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ y -21 นะครับ โอ้โห โอ้ เวนครับผม ตอนนี้เรามีจุดที่มันสปาวแมงมุมพิษนะครับ ไม่เป็นไรหรอก เดินลุยเลย อย่ามาตุ้มหลังก็พอ ผมว่าเราใส่ในวิชั่น โอเค ครบ1ชุดละ จริงๆปลาแมงมุมพิษนี่ผมว่ามันเอาไปทำเวลได้นะ ไม่มี โอ้ ยัง เอาง่ายๆเลยนะครับผม มีกล่องเดียว ประเด็นคือมันมีกล่องเดียวนี่แหละ คือผมไม่รู้มัน ไปไหนนะกล่องอะ โอเคโล่งๆ สว่างใช่ไหมล่ะ ในวิชั่นครับผม ไม่สว่างก็คงแปลก โอเคเอ้ยเพจ ก็ เรียบร้อย การสำรวจนะครับผมสถานที่ที่มีชื่อว่า Armadon Mineshaft นะครับของที่เราได้มาก็จะเป็น กล่องใส่ hopper เนี่ยผมมีรถไฟนะครับมีรางเอ้ยมีรางนั่นแหละ มีไหม นะครับผมแล้วก็มีแร่เพชรนะครับทองอย่างนี้นะครับ EP หน้านะครับผมเราจะสำรวจ ข้างใต้ตรงนี้กันสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็น EP สุดท้ายเนาะ แล้วเราก็จะออกไป วันพีซกันนะครับไม่ใช่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ทำอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็ ไปตามหาหมู่บ้าน หมู่บ้านนี่แหละ น่าจะเสร็จ EP นี้ เดี๋ยวมันโกงเกินเดี๋ยวมันโกงเกินเอาต่อ มืดสนิท วิ่งไวนะเรา วิ่งไวมากครับ เล่นรถเหรอ อ๋อไม่ใช่12 วิ พอแล้วนะครับสำหรับนี้เนาะ พอสำหรับการใช้ชีวิตแล้ว ในช่วงของ ต้น เจอไทยชัมเบอร์อีก ยังจะเจออีก ไม่เอา เนาะ เดี๋ยวขุดเลสโตนไปดีกว่า อ้าวเวทไม่เป็นไร เตรียมมาเยอะเดี๋ยว กูไม่ต้องเตรียม ไอ้ ไม่ต้องขุด แต่เนี้ยก็ต้องขุดอะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยอันดับหนึ่ง creeper ครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยประเด็นอะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ครับเตรียมพร้อม บ้านกันดีกว่านี่ครับ สิ้นสุดการเดินทางเนาะ ขึ้นไงวะ ใช่ไหม ไม่มีเยอะไม่เป็นไรหรอก มาตอนนี้จะกำลังเข้าสู่เช้าที่ 4แล้ว แล้วเรามาจากตรงไหนวะ อ๋อ มาจากด้านบน โอเค แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดเราจะ นี่ อุ้ยอีเช้าแล้วด้วย แสงสว่างมันจ้าเหลือเกิน อันนี้เราขึ้นทางไหน ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ดิ เย้ทางนี้ไง จบครับผมสิ้นสุดการเดินทาง เลยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากสำหรับการลงเหมืองเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าลงจริงๆนะ ให้หา ฟอร์จูน แรกๆก็ทนลงไปก่อน หลังๆหาฟอร์จูน นะครับไม่ไหวจริงๆ โอเค นี่เหล็กเก่าใช่ไหม ไป แล้วก็ทำ บล็อกเลสโตน นะครับประหยัดพื้นที่ เต็มแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาอีก นะครับ มาขุดเพชร จริงๆนะผมว่าเราคราฟขวานดีกว่าไปคราฟดาบนะครับ ขวานมันได้ใช้มากกว่าเนาะ ถ้าเราจะทำเป็น enchant table ใช่ไหม เฮ้ยมันชื่อว่าอะไรแล้ว table มันชื่ออะไรแล้วอะลืมชื่ออะ ไอ้ตัว enchant อะ อ๋อใช่แล้วต้องลงอีกรอบใช่ไหมลงไปหา obsidian นะครับผมใช่ ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับทีนี้ รู้สึกว่าต้องใช้ สีก้อนใช่ไหมแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ สูตรมันยังไงแล้ววะ เดี๋ยวสูตรมัน ใช้กระดาษใช่ไหมใช้กระดาษตรงนี้ ขอลองเอาเหล็กมาเทียบก่อน ใช้ ยังไงแล้ววะ นะครับผมเอาเป็นว่า คลิปนี้นะครับเราสิ้นสุดการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย ปีหน้า จะเราไปตามหาหมู่บ้านกัน หรือไม่ก็อาจจะ ไป ทำต้นฉาก ครับ ไม่แน่ใจนะ รอดูอีกทีแล้วกัน โอ้ก็ตัดสินใจไม่ถูกเลย โอเคเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว เสียงกระตุกแน่ผมว่าเนี่ย